เอาวันนี้ก็ได้กาแฟมาใหม่จ้า สั่งไปประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็ได้ของมาเป็นกาแฟ black coffee นั่นเองบดละเอียดเหมือนแบบกาแฟสดเลยจ้า นี่เราได้มานะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะจ้า เราจะมาลองชงกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับคอกาแฟคนไหนที่อยากแบบกินกาแฟดำกาแฟดำใส่น้ำผึ้งใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่อะไรเลยที่ว่าไม่ใส่อะไรเลยไม่ใช่กรอกใส่ปากเลยนะจ๊ะ ก็คือใส่เพียงแต่น้ำร้อนอย่างเดียว แนะนำกาแฟยี่ห้อนี้เลย ไม่ว่าจะรสชาติไหนหรือว่าซองสีอะไรก็อร่อยจ้าผงละเอียดชงละลายง่าย ชงง่ายกินง่ายจ้า ไม่ขมจนเกินไปนะ นี่เราก็ชงใส่น้ำร้อนปกตินะคะ รอบนี้เราไม่ใส่กาแฟเราไม่ใส่ครีมเทียม เราไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมข้นไม่ใส่ ใส่แต่น้ำร้อน ดื่มแบบ black coffee แบบ เข้มๆเลยจ้า สนใจนะ พิกัดที่ตะกร้าได้เลยนะ
สำนีที่บ้าน